สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงงานแล้วหลังเวทีแล้วมาดูน้องๆแดนเซอร์พากันเจียบขน เตรียมความพร้อมสำหรับคืนนี้เล่นอยู่ที่รามคำแหง 180 รวย
โอ้มาอีกแล้วนะ
คือหอดไว้แท้จ้า
มาอีกอีหลีนะ
มาอีกอีหลี
มาเบิ่งกูแหน่ว่าเฮ็ดหยังอยู่
เอางามอยู่เด้รวย
ว่าแต่งหน้าอยู่เด้นี่
รวย เอ้าบ่ทันแต่งหน้าบ่เนี่ย
แม่น
เอ้านึกว่าแต่งแล้ว
ไปเที่ยวห้างว่าแต่มาไปเที่ยวห้างแท้ก่อพาไปเที่ยวห้างแท้ก่อ
แฟชั่น
ไปไปเที่ยวห้างมา
ติ
แม่น
อ๋อ ห้างใด
แต่งบ่แต่งก็คือเก่า
โอ้ย
สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะขึ้นบ่แลง
รวยอยู่รวยอีหลี
กูขอกูอยากรู้แหน่ว่าไก่จักโตนี่ในในอันนี้
กระบาล
หมุนยากว่าซั่นนะไก่อันเดียวกูสิตีลังกาแล้วมึงบ่ว่าน้ำมัน อีเบนอีลิเกตอแหล
อะ ห้ามด่ากัน
อันอยู่หลอกไรอยู่
ห้ามด่ากันมันสิบ่ผ่าน เอ้า
เนี่ยเมื่ออีนี่เนี่ยไผไผ
อันนี้ อัน อันนี้ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า ทีมอะไรทีมเอยกลังใช่ไหมเนี่ย
แมนอันนี้ที่ไม่ยิ่งบางแดนเซอร์ไม่ยิ่งบางแดนเซอร์ไม่ยิ่งแดนเซอร์ไม่ยิ่งมานี่ ดูแดนหญิงนะคะ ดูแดนหญิงนะคะ ดูค่ะ ดูแดนหญิงนะคะ ขอขออนุญาตหน่อยค่ะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะ
ห้ามด่า
เพราะว่าเพราะว่าออกคลิปแล้วค่ะ
ห้ามด่ากัน
หันหลังค่ะ ขออนุญาตหันหลังแป๊บหนึ่งค่ะ ดูแดนหญิงค่ะ ผมยาวตกไหลเลยค่ะ ดูค่ะ ผมยาวตกไหลเลยนะคะ มาดูมาดูแดนหญิง
เน้นชาย
เออแดนชาย ดูแดนชายเสียบ ผมยาว
สวัสดีครับ
เว้ย
อันนี้แดนหญิงดู
ชื่อบอยครับ
หวาน โอ้ยอย่าว่าหวาน
หวานจีเขาชื่อหวานอ่ะมึงไม่ได้ชื่อหวานมึงชื่อโน้ต
เอาภาพพาพาไปสัมภาษณ์หมู่แหน่อีทองแหล่ไปไสทองแหล่
ท่องแหลท่องแหล
บน
มีคนมาหา
โบแตน
ท่องแหลมีคนมาหา
มี FC โอนเงินมาให้เนี่ย
บ่เออ เออ โอ๊ยเนาะบ่
ไอ้อีหลีนี่มาขอบคุณเนี่ย
เอากูได้แล้วมาไล่นั่งอยู่
เออ
เธอพระนี่
มันโอนมาแล้ว
เขาเขามัก เขามักมากแล้ว
ดูเบิ้งโตโกงค่ะ เบิ้งโตโกงซอยเนี่ยนู่นค่ะ ไม่ต้องพูดกับแม่หนูต้องดูนี่
เออ
ว้าย
หนูต้องดูนี่จ้ะดูจ้ะ
ค่ะ
แดนหญิงนะคะบล็อกตาสีฟ้าสังเกตดีๆนะคะ
แม่นบ่
บบอกแล้วบบอกแล้ว
มงจะใหญ่ ๆตีกระบังขึ้นหน้า
บบอกแล้วค่ะ ตีกระบังตีอยู่แต่ซุมือนี้น้ำตาลดำค่ะ ถ้าเกิดว่า สีฟ้าสีเขียวสีแดง
น้ำตาลดำปากสีหยัง
สีแดง ปากกับสีแดงตัวนั้นก็สีแดงปากสี
อะ
ถ้าสีฟ้าเมื่อไหร่นะคะ
ฟ้า
รถตู้ดำเห็นค่ะ ตายค่ะ
สีแดง
วันนี้เขาไปออกเดทกันมา
ออกเดตกับใคร
ไม่ใช่ทองแหล่แต่เป็นหลวยกับอั๋น
อัน
ในวงตอนนี้มีซีรีส์แล้ว
โลบังหนัก
หลวยเขามีแฟนแล้วชื่ออั๋น
โอ๊ย
ถ้าได้ขึ้นนั่นสิทุก
อีอันน่ะเหรออีอันที่เต้นข้างฉันน่ะเหรอ
ใช่ใช่เขาบอกว่าเขาชอบหลวยมาก เขาบอกว่า
โอ๊ย
นั่งแต่งหน้าตรง
เบิ่ง
ไม่
ข้าม
หน้าตั้งแต่หน้ามันก็ยังมาแนมเบิ่ง
สวยไม่
เขาบอกว่า
ยาสลอเป็นลิเกละยาสลอยาคิดว่าของมันหนาเต้นเหียหัวโปก ไปจับหนาเบิ่งหวนเขาอยากจะปาก
Cancel นะคะ cancel
เขาบอกว่าแต่งหน้าฝั่งตรงข้ามกับสวยทุกวัน บอกว่าเห็นสวยสวยแล้วก็เลยสวย บอกว่ารักสวยมากว่าสั่น
กูย้ายที่แล้วจ้าย้ายที่นั่งแล้วจ้า
ง่ายเลย
ลูกน้ำ
เดี๋ยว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 
เมียคอนวอยมานี่
เดี๋ยวให้ถามก่อนอันฉันนั่งอยู่หันนั่น FC สิโอนมาอีหลีอยู่ใส FC อยู่ใส
แล้วนี่นี่นี่
นี่เด็
ในอนาคต
นี่
ในอนาคต
โอ้
ขาดว่าขาดว่า
คอนวอย
เอาคอแต่ละคอ
คอนวอยมานี่
โอ้ยบ่ขอละพี่น้อง
เปิดคอนวอยมานี่
แล้วแต่สิศรัทธาค่ะ
มึงคอนวอยค่ะ
เมียคน
มึงคอนวอยเปล่าเร็วๆเขาลงเขาลงยูทูบให้
พีรยาคอนวอย
คอนวอย ขึ้นเหล็กเสร็จยังคะ ขึ้นเหล็กเสร็จยังคะ เอาโหเดี๋ยวเขาลงยูทูบแล้วเร็วๆ
ไปปีนนั่งร้านให้เบิ้งนะเร็วๆไปเป็นนั่งร้านให้เบิ้งนะเร็วๆ
คือนั่งร้านเห็นยังเรียบร้อยไป เอาอ่า คอนวอยสาวประกายสัมผัสเวลานี่ไปเป็นคอนวอยอีก
ของน้ำของท่า
เป้าวะนี่จะเป้า
อันนี้แดนหญิงหรือแดนชาย
สาม คุณเหลียวไป
เออให้มันเฮ็ดงานก่อน
เป็นพระเอกโอ้ยคอนวอยสับ
เอาอันนี้แดนหญิงหรือแดนชายเอาดีๆ
เดนชาย
และหญิงค่ะ
โอ้ยอย่าว่าถอนหนวดเต็มปาก
โอ้ยอย่ามาถอพวกค้นขาซอยกัน
ปากดีนะ
เอา
หนูเช็ดหุ่นหนูกับหุ่นพี่ด้วยนะลูก
หนูไม่ได้อยู่แถวเดียวกันกับปูค่ะ แถวสี่ค่ะคุณหุ่นสวนก็ได้อยู่แถวสี่ค่ะ
โอ้ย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 ไปไปไป
โอ้
เฮ้ยเขาเอารวย ฝากถืออันฝากทายนะไปเอายกร่างซะ
แล้วอีกพูดเนี่ยเลยเบิ้งเบิ้งแผนกเสียบขนค่ะ เบิ้งแผนกเสียบขนน้องสาม
จัง สวยสุดค่ะ แน่แน่แน่
เอาสัมผัสเลยเร็วลง YouTube เลยเร็วลง YouTube ส่องพญาเป่าได้นี่ส่องพญาเป่า เป็นแดนหญิงเลยแดนชายคะนี่
ด้านหญิงค่ะ คุณถ่ายเหรอคะ
อ๋อ
ด้านชายเหรอคะ หรือว่าเป็นยักษ์
อ๋อนางเอก เอามันคือกัดกูคักแท้กูถามว่ามันเป็นเป็นแดนหญิงหรือแดนชายเมื่อกี้มันบอกว่าเป็นแดนหญิงค่ะ ไม่ได้เป็นยามรปภค่ะพะนะมันบอกกูเป็นยามรปภพ่อเออจะต่อโอ้เบิดไปเดี๋ยวไป เอาเออมีการขอโทษบ้าค่ะนี่ขูดขานั่งเอกคันขาล่ายนี่แขนละลอยนะคะ
ไอ้แน่นๆวะ
สอบถือขานั่งเอกค่ะ คันขาไล่นี่สอบละไล่ละลอย โอ้ยว่าเอาเด้อเอี้ยง
อืมว่าไป
ฮะ
อย่าปากดัง
ฉันนั่งทางไหนล่ะ
ไป พาไปทั่วนะ
แม่รู้เสียเพิ่งเตะ
ไปพาพาไปสัมภาษณ์นะ
สัมผัสไผล่ะว้าวมึงมึงสู้ถือซอยกูนี่มึงตัดผมมาแบบ
โอ้ยมึงอย่า
ผมเป็นไก่
มึงนี่มักเว้าบ่เว้าพื้นคนเนาะ
เอาบัดอย่างงี้ได้ล่ะบอกคอยๆอยู่
อ๋อนี่ อันนี้คือ มาฮอดแล้วก็สวัสดีน้องบีบี เฮ้
ว้ายสวัสดีค่ะ ไลฟ์สดเหรอ
ถ่ายคลิป
อ๋ออัดคลิปอ๋ออ๋อ
มาถึงนานยัง
อ๋อชินจังมีช่องแล้วนี่อะ
ช่องคลอด
ช่องคลอด
มีช่องคลอดแล้ว
สวัสดีพี่การชัยครับ
เอาคนละช่องเหรอ
แมน
คนละช่องเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ช่องอะไร
อันนี้ช่องพี่เปา
อันนั้นอันนู้นช่องอะไร
อันนี้ถ่ายให้พี่เปา
อ๋อ
ใช่ค่ะเพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นี้
เหรอ ไปไหนมา
เอา อั่น ออก ออกจากบ้านแบบสิบโมง
อืม มาแต่นู่นเหรอสิบโมงเหรอ
แม่น
ดีแล้ว ดีแล้ว
ค่ะ สวัสดีแม่อสม แม่
สวัสดีค่ะ
อารมณ์บ่จอย กำลังเพิ่งตื่น
หาเก็บของกันเรื่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องอะไรเนี่ย
ช่องชินจัง
ชินจันจอมแก่นเหรอ
แม่น
ชื่อช่อง
สวัสดีน้องเต้
สวัสดีแฟนคลับ
ว่าอะไรนะ
อ่า
สวัสดีน้องเต้
ชินจังนะคะ official หรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีช่องน้องปลายลำเพลิน Official นะคะ
ไม่ออฟ
Official ไหมเนี่ยไม่ออฟ
อ๋อไม่ off หรอ ชินจังเฉยๆ
ไม่ออฟ
ไม่ off ไม่ official แต่ off อะไร
ออฟ
คะ
อันนี้มาถึงนานยังอะ
ไม่ official แต่ off อะไรอ่ะ
อะมาถึงนานแล้วมาถึงแต่เมื่อคืน
มาถึงนาน เหรอ อันนี้มันเพิ่งมาถึงนี่นี่เพิ่งแต่ออกจากออกจากบ้านแพงตอนสิบโมงเพิ่งมาถึง
บอก ฮอนเร็วอยู่ได้เหรอ
อันนี้ถึงตีสองเมื่อคืนเนี่ย
ฮะ ไม่รู้แต่ว่ารู้แต่เมื่อยมาก
มาเมื่อยอีหยังขับรถติจ้ะ
ปวดหลังปวดเอว
บ่ายสองฉันถึงตีสองสิบสอง
พากันนอนไสบัดนี้
ไม่ได้นอนพากันไปเอ่อโบเบ้
สำเพ็ง
แมนโบเบ้แล้วก็ไปย่างเลาะสำเพ็งเอ่อพหุรัตน์แล้วก็ตลาดเสือป่า
อ๋อ ซื้อเคสเหรอ
วันเนี้ยเคสอยู่
ไหน
อะไรนะเสือเสืออะไรนะเสือป่าถูกมากอันละห้าสิบบาท
เสือป่า ไหนเอามาดูหน่อย
ไม่ได้ซื้อมาแต่ว่า
เดี๋ยวนี่จะไปซื้อเคส iPhone 12 ไปหรอ
ไม่เรียกว่า เธอเธอฉันซื้อเคสไว้รอได้ไหมหาหาโทรศัพท์
มันจะมีกำลังใจในการเอาโตเครื่องแม่นบ่อันนี้น้องๆแดนเซอร์ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็สินี่ล่ะมาฮอดงานแล้วเราก็จะพากันนอนพากันหยังอยู่นี่แหละสวัสดีพี่ถึง
โดย
อะไร
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เตรียมของหรือยัง
อะไรนะ
เตรียมของหรือยัง
เตรียมของหนูจ้างเขาแล้ว นางเอก
จ้า
กินข้าวไป
บอนะอีกท่านกิน เดี๋ยวหมอศูนย์สองศูนย์สาม
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันหน้าคลิปใหม่ครับ
สอง